กระแสดีตั้งแต่ละครยังไม่ออกอากาศสำหรับละครเรื่องเล่ห์ลุนตยาทางช่อง 8 ที่หลายคนรอคอย และนี่คือความที่สุดของละครเล่ห์ลุนตยาจะเป็นอะไรไปดูกัน ซีรีส์ผีผ้าที่น่ากลัวหลอนที่สุดของหมอพงศกร ฝีมือปลายปากกาของคุณหมอพงศกร บทประพันธ์เรื่องเล่ห์ลุนตยาที่ถูกขนานนามว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในบรรดาชุดซีรีส์ผีผ้าทั้งหมด ซึ่งหลายคนจับตาพูดถึงและรอคอยละครเรื่องเล่ห์ลุนตยานี้เป็นอย่างมาก เพราะเป็นกระแสตั้งแต่ละครยังไม่ออกอากาศ เรื่องราวชวนลุ้นที่สุดเหนือการคาดเดา ละครเรื่องเล่ห์ลุนตยาเป็นเรื่องราวของผ้าลุนตยาสำหรับหญิงสูงศักดิ์แต่แล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมบางอย่างที่เลวร้าย มินพยูโดนประหารแบบโหดเหี้ยม หักคอ ฉีกปาก และถูกทำพิธีกักขังดวงวิญญาณให้อยู่ในผ้าลุนตยาที่ทุกข์ทรมาน คนดูจะได้ลุ้นและตามหาความจริงว่าสาเหตุที่แท้จริงที่เจ้าหญิงมินพยูโดนประหารนั้นมาจากสาเหตุอะไรกันแน่ และเป็นฝีมือของใคร บวกกับเรื่องราวที่เข้มข้นทั้งใน part อดีตที่ถึงพริกถึงขิงและใน part ปัจจุบันที่หลอนระทึกทำให้คนดูได้ลุ้นกับการปรากฏตัวของผีเจ้าหญิงมินพยูว่าจะออกมาได้น่ากลัวเลเวลไหน และเรื่องนี้เริ่มโปรเจกต์ได้มีการ plan จะบินลัดฟ้าไปถ่ายทำไกลถึงประเทศพม่า แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังไม่คลี่คลายทำให้ทีมงานต้องปรับแผนและใช้สถานที่สวยๆในเมืองไทยเซตฉาก พระราชวัง วัด ท้องพระโรง ป่าน้ำตก โดยเฉพาะได้ให้ใกล้เคียงและออกมาสวยสมจริงมากที่สุด อีกสิ่งหนึ่งคือมุมภาพการเล่าเรื่องของละครเรื่องนี้พิเศษไม่เหมือนใคร แน่นอนว่ามุมฉากภาพจะต้องชวนคนดูลุ้นระทึกหลอนไปกับเรื่องราว จนคุณอาจจะสะดุ้งขณะดูละครเรื่องนี้แบบไม่รู้ตัว งัดความทุ่มเทแบบที่สุดของทุกศาสตร์การแสดง ยุ้ยจิรนันท์มารับบทนำเจ้าหญิงมินพยู เรื่องฝีมือเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วว่านักแสดงมากฝีมือคนนี้ตีบทผ่านฉลุย ซึ่งสาวยุ้ยนั้นทั้งแฟนนิยายแฟนละคร แม้กระทั่งเจ้าของบทประพันธ์ คุณหมอพงศกร พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมาะมากกับบทนี้ เพราะสวยหวานและหลอนในเวลาเดียวกัน เท่านั้นยังไม่พอ มีวาวานิชชาที่ต้องควบสองคาแรคเตอร์ แถมยังต้องดราม่าโหด แต่งเอฟเฟกต์ โดนควักตาจัดเต็ม จนเธอเองก็บอกว่ายกละครเรื่องนี้ให้เป็นที่สุดหนึ่งเรื่องของชีวิตนักแสดงของเธอ มากกว่าความบันเทิงคือที่สุดของศิลปะและ วัฒนธรรม เกร็ดความรู้ที่ได้ในละคร ในเรื่องนี้ทุกคนจะได้เห็นที่มาของผ้าลุนตลาหรือผ้าทอร้อยกระสวย ว่ามีความสำคัญอย่างไรต่อพระราชสำนักในสมัยก่อนล้วนมีเหตุและที่มาของการทอทั้งสิ้น ซึ่งในเรื่องจะมีการเล่าและพูดถึงตลอด ผ่านเรื่องราวของตัวละครและเสื้อผ้าหน้าผม เครื่องประดับ สวยงามวิจิตรมาก ได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิติพร นพอุดลพันธ์ หรืออาจารย์ตุ้ยที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องผ้า มาออกแบบเครื่องแต่งกาย และวางลุคให้กับตัวละครทั้งหมด ที่สำคัญ ผ้าลุนตยา สีชมพูกลีบกุหลาบ ที่สาวยุ้ยใส่เข้าฉาก มีมูลค่าถึง 6 หลัก อีกทั้งจะได้เรียนรู้ศัพท์ของพม่าต่างๆมากมาย ติดตามชมละคร เล่ห์ลุนตยา ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 20.30 น.ทางช่อง 8 กดเลข 27